สวัสดีครับผมนายณัชนารามูลจันทร์ ขอนำเสนอโครงการวิจัยเครื่องบันทึกปริมาณน้ำปัสสาวะอัตโนมัติ อาจารย์ที่ปรึกษาโครงการวิจัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกิติพลชิดสกุล วัตถุประสงค์ของโครงการวิจัย เพื่อสร้างต้นแบบเครื่องบันทึกปริมาณน้ำปัสสาวะอัตโนมัติที่สามารถนำไปใช้งานได้จริงในโรงพยาบาลที่สนใจหรือประสบปัญหาที่เกี่ยวกับปัสสาวะของผู้ป่วยครับสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ทดลองโครงการวิจัย จะประกอบด้วยเครื่องวัดปริมาณน้ำปัสสาวะอัตโนมัติครับสำหรับน้ำที่ใช้ในการทดลองนะครับจะประกอบไปด้วยหนึ่งน้ำกลั่น สอง น้ำประปา สาม น้ำเกลือซึ่งใช้น้ำ อย่างละ หนึ่งพัน มิลลิลิตรเพื่อทดลอง หาค่าความแตกต่างของน้ำแต่ละชนิดว่าน้ำแต่ละชนิดมีผลต่อเครื่องบันทึกน้ำปัสสาวะอย่างไรส่วนประกอบของเครื่องนะครับจะประกอบด้วยตัวถังที่เป็นทรงกระบอกนี้นะครับที่เรียกว่า Capacitive Sensor นะครับโดยจะสร้างขึ้นมาจากเพลททองแดงสองเพลทนะครับที่อยู่ด้านในติดอยู่ด้านในของทรงกระบอกนะครับ แล้วก็ด้านนอกจะเห็นว่าติดแผ่นอลูมิเนียมนะครับเพื่อต้องการลดสัญญาณรบกวนจากภายนอกนะครับและซึ่งจากการทดลองนะครับพบว่าเมื่อเราติดแผ่นอลูมิเนียมด้านนอกแล้วก็ยังมีสัญญาณรบกวนจากภายนอกเข้ามารบกวนนะครับทำให้เครื่องได้ผลการทดลองที่ไม่ถูกต้องนะครับทำให้เราต้องสร้างกล่องสี่เหลี่ยมนะครับ ที่ติดด้วยแผ่นอลูมิเนียมด้านนอกนะครับเพื่อลดสัญญาณรบกวนอีกนะครับโดยที่จากผลการทดลองค่าที่ได้ก็ถูกต้องยิ่งขึ้นนะครับขั้นตอนการทดลองนะครับ จะใช้ขวดเปล่านะครับ เพื่อ ปรับออฟเซ็ตไว้ที่ศูนย์โวลต์นะครับครับเนื่องจากในการทดลองนะครับการเทน้ำลงไปเนี่ยจะมีผลต่อเครื่องนะครับทำให้ต้องใช้กรวยนะครับ โดยเราจะเติมน้ำทีละหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับจนถึง หนึ่งพัน มิลลิลิตรนะครับหรือว่าเต็มขวดนะครับ โดยวิธีการใช้เครื่องนะครับอันดับแรกเราจะเปิดเครื่องนะครับโดยสวิตช์ด้านหน้านะครับเครื่องจะโชว์คำว่า Electronic KMITL แล้วก็จากนั้นเครื่องจะรอให้เราป้อนรหัสของผู้ป่วยเข้าไปนะครับ แล้วเครื่องก็จะแสดงออกมาสี่บรรทัดนะครับได้แก่หนึ่งคือรหัสของผู้ป่วยนะครับบรรทัดแรกบรรทัดที่สองจะเป็น record นะครับคือจำนวนครั้งที่ผู้ป่วยปัสสาวะนะครับส่วนบรรทัดที่สามจะเป็นปริมาณน้ำปัสสาวะนะครับแล้วก็บรรทัดที่สี่นะครับจะเป็นเวลาปัจจุบันนะครับแล้วก็นำข้อมูลที่ได้ไปพลอตเป็นกราฟนะครับเพื่อเปรียบเทียบดูว่าน้ำแต่ละชนิดมีค่า sensitivity ต่างกันแค่ไหนนะครับสรุปโครงการวิจัยชิ้นนี้นะครับสามารถนำเครื่องนี้ไปบันทึกค่าน้ำปัสสาวะของผู้ป่วย ในโรงพยาบาลที่สนใจนะครับโดยเครื่องนี้จะช่วยในเรื่องของการไปรบกวนปัญหาของผู้ป่วยที่กำลังพักผ่อนอยู่นะครับเครื่องนี้สามารถบันทึกค่า ปริมาณน้ำปัสสาวะได้โดยอัตโนมัตินะครับโดยสามารถดูได้ที่หน้าจอ แอล ซี ดี นะครับ